สวัสดีอ่านก็มีรถตอนเดียวเข้าใหม่ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันแล้วอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งผมบอกเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ยหายาก ตอนนี้เนี่ยแต่ละโชว์รูมเนี่ยอาจจะไม่มีกันแล้ว
It sound right, boy.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสวัสดีอ่านก็มีรถตอนเดียวเข้าใหม่ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันแล้วอีกหนึ่งรุ่นนะฮะซึ่งผมบอกเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ย ถือว่าเราเช็คข้อมูลมาสักนิดๆหน่อยๆนะฮะเพราะมันเป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งที่หายากนะครับในเรื่องของตัวรถกระบะตอนเดียว4ขอเนี่ยถือว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละโชว์รูมเนี่ยอาจจะไม่มีกันแล้ว หรือว่าอาจจะมีแต่ว่าเป็นตัวโมเดลใหม่นะครับอันนี้อ่านก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับมีข้อมูลตรงนี้สักนิดนึงยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย มีอะไรแชร์กันได้นะครับหรือว่าพูดคุยอะไรอย่างนี้กันได้อยู่แล้ว ผมเป็นกันเองอยู่แล้วนะครับไม่ได้ กงกันอะไรอย่างนี้หรอกคุยกันได้นะครับโอเคเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยจะเป็น TOYOTA HILUX REVO 2.4 J Plus นะฮะนี่นะครับตรงนี้แตกต่างว่าทำไมเราถึงต้องเรียกตัวนี้ว่า J Plus นะครับเดี๋ยวไล่รายละเอียดตัวรถให้ดูนะครับ ตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นปี 2017 นะฮะก็จะเป็นตัวกระบะตอนเดียว 4 ขอนะครับเดี๋ยวอันจะ เปรียบเทียบนะครับแล้วก็ให้ดูในส่วนของตัวรถด้วยนะครับแต่จริงๆตัวรุ่นนี้เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับคุณลูกค้าทั้งในกรุงเทพก็ต่างจังหวัดเนี่ยหรือว่าในเขตของภาคเหนือหรือว่าในพื้นที่ที่มีเขาเยอะๆหน่อย ตัวรุ่นนี้จะนิยมใช้มากนะครับแน่นอนว่าทรงของตัวรถกระบะเนี่ยมันสั้นลงเรื่องของตัวการขับขี่ความปราดเปรียวอะไรเงี้ยมันก็มีมากขึ้น ใช่นะครับส่วนตัวด้านหน้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนแรกมันจะเป็นตัวหน้า A1 หรือว่าเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมอันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นใส่เป็นแปลงเป็นใส่หน้าโลโก้นะฮะก็คือจะเป็นหน้าตัวปี 2019 นะครับส่วนตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะ reflector นะครับเดิมๆโรงงานอยู่ตัวรถสีขาวครับรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวราคาป้ายแดงเนี่ยเท่าที่อ่านทราบมานะครับถ้าเกิดออกห้างป้ายแดงสำหรับตัวโมเดลรุ่นปี 17 แบบนี้เนี่ยราคาจะสูงเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีในกระแสข่าวหนึ่งนะครับก็คือสมมุติว่าตัวรถ1คันเนี่ยถ้าเกิดไม่มีสต็อกในโชว์รูมเนี่ยมันต้องสั่ง2คน3คน10คนขึ้นไปเขาถึงจะผลิตให้นะฮะอันนี้มันก็ต้องหยุดในเรื่องของตัวสายงานการผลิตตัวที่เป็น standard เพื่อว่าที่จะมาผลิตตัว4ขอแบบนี้นะครับมันก็มีข้อมูลแตกย่อยออกมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ในเรื่องของตัวข่าวอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นบล็อก 2 GD นะฮะขีด FTV นะครับ 2,393 cc นะครับส่วนของตัวเกียร์เนี่ยรุ่นนี้เป็นปี 17 อยู่นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะฮะแต่ว่า 2.4 คันนี้จะแตกต่างนะครับส่วนของตัวกำลังสูงสุดจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 313 นิวตันเมตร นะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคานหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับนะแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนหัวนน็อตทุกตัวไม่เคยมีการขยับไขออกมาทำสีนะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพที่คุณลูกค้าได้รถสวยจากทางร้านเราไปใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะต่อไปเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะครับ ส่วนของด้านข้างนะฮะสีขาวสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายนะครับแต่ก็จากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถภายนอกก็ภายในให้สำหรับคุณลูกค้าใหม่อีก1รอบนะฮะรับประกันเครื่องและเกียร์6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ตรวจบิลสมาร์ทรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงตรงนี้เราก็มีให้นาน1ปีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับตรงนี้เราก็ service ให้อยู่แล้วนะฮะก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยคันนี้เราใส่เป็น TE 37ขอบ18นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่ก็จะเป็น ซีรีส์265 40 R18 นะครับอันนี้ตัวรถยังไม่ได้มีการจัดทรงนะครับนี่คือยังเป็นทรงเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดบางคนเรามาดูเนี่ยพวกรถสี่ขอพวกนี้เนี่ยเท่าที่อ่านเห็นผ่านตานะครับหรือว่าเห็นในพวกแบบโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้พวกนี้จะแต่งสวยงามกันซะเยอะนะครับเน้นบรรทุกด้วยเน้นใช้สวยงามด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยอาจจะเห็นแบบนี้กันซะเยอะนะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยนะฮะนี่แหละครับที่เป็นตัว J พัทนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับซึ่งในส่วนของตัวรถทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าภายนอกบางจุดนะครับจะเหมือนกับตัว 2.8 เราเรียกกันว่าตัว 2.4 คันนี้เนี่ยเป็น J พัทไปเลยง่ายๆนะครับมือเปิดซ้ายขวานะครับโครเมียมนะฮะแล้วก็ส่วนตัวล้อหลังเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ยังเป็นTE 37นะฮะแล้วส่วนตัวยางอะไรก็เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับช่วงล้อแหละฮะหรือว่าช่วงรถนะครับคราวนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยสำคัญตัวกระบะสี่ขอเนี่ยอันไม่แนะนำว่าให้บรรทุกหนักเพราะว่าอะไรนะฮะน้ำหนักจากตัวปกติเนี่ยมันจะลงอยู่ด้านท้ายแต่คราวนี้เนี่ยในช่วงของตัวรถมันสั้นลงน้ำหนักมันจะมาลงอยู่ตรงหัวเก๋งตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของตัวการบรรทุกสักนิดนึงเซตในเรื่องของตัวช่วงล่างหน่อยนะฮะอันนี้ถือว่าจบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเน้นใช้งานขับขี่ไปในละแวกไงบ้านซื้อของซื้อกับข้าวนะครับหรือว่าขนของเล็กๆน้อยๆเป็นธุรกิจของเราเองนะครับก็แนะนำว่าเป็นทรงแบบนี้เนี่ยและเดี๋ยวที่เหลือเรามาจัดทรงตัวรถกันหรือว่าจัด fitment รถกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหลดหน้า2หลัง3อะไรเงี้ยคือเราสามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวคอกหรือว่าตู้ทึบอันนี้เราต้องมาคุยกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยอาจจะใส่เป็นตัวตู้ทึบก็ได้นะครับแต่ว่าเขาจะถอด ส่วนของตัวตรงนี้ออกมันแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนด้วยอันนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับบางคนเขาอาจจะถอดตรงนี้ออกนะฮะเพราะว่าพวกแบบเรื่องความสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันหน้าร้านเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งส่วนตัวด้านข้างจะประมาณนี้เลยนะครับเราเห็นถึงความแตกต่างและในส่วนของตัวขอนเนี่ยมันคือตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 ถ้าเกิดเป็นตัวรถ standard เลยนะฮะหรือว่าที่เราเห็นกันปกติทั่วไปก็จะเป็น5 ขอนะครับอันนี้เป็น4 ขอนะครับเราสังเกตกันง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวต่อไปเราดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ ส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะมีตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงนี้จะเป็นแบบ LED ตัวโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะช่วงล่างอะไรนี้ก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะให้จัดทรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยเพิ่มเติมกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวแม็กไลเนอร์ไม่มีนะครับถ้าเกิดจะเอาแบบ ก็คือจะเป็นตัวรถเปล่าแบบนี้เลยหรือว่าจะเอาเป็นตัวแม็กไลเนอร์อะไรเงี้ยรายละเอียดพวกนี้เนี่ยมาคุยกันหน้าร้านนะครับเพราะว่าตรงนี้อยากให้คุณลูกค้าเข้าใจอย่างนี้ด้วยตัวรถมันเป็นช่วงกระบะตอนเดียวช่วงล้อสั้นนะครับถ้าเกิดเราเรียกกันแบบทางการในส่วนของตัวเรื่องรายละเอียดอื่นๆยังไงเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครสนใจดูคลิปนี้จบแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับย้ำนะฮะว่าเป็นปี 2017 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับไป คราวนี้แหละครับในส่วนตัวภายในเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัว J Plus นะฮะเอาแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับกระจกไฟฟ้านี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็จะเหมือนตัว 2.8 อีกอย่างหนึ่งนะฮะมีตัวปุ่ม Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode นี่นะฮะเหมือนตัว 2.8 เลยนะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะฮะแล้วก็ตัวเบาะแหละครับเบาะเป็นเบาะแยกนะฮะเบาะผ้าสีดำ50 ต่อ 50 นะฮะมีที่พักแขนตรงกลางมาให้นะครับอันนี้เนี่ยคือในส่วนของตัวพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนตัว 2.8 เปียบเลยนะครับเราเลยเรียกกันว่าเป็นตัว J Plus แบบนี้จะดีกว่านะครับ Airbag 3 ใบเหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag CD วิทยุ MP3 นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ที่เสียบ AUX USB กุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ตัวกุญแจสำรองอะไรอย่างนี้มีให้ครบนะครับส่วนของตัวกระจกนี่จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะมี central lock ให้ครับมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ตัว ฝั่งคนขับเนี่ยนะครับจะ auto แค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับเลขมงเลขไมล์อะไรอย่างงี้เลขไมล์แท้นะฮะเดิมโรงงานนะครับส่วนตัวภายในนี่สวยเลยนะฮะอันนี้ก็คือ option พื้นฐานนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยตัวรถเนี่ยเหมือนกับตัว 2.8 เลยนะครับเพียงแต่ว่าตัว CC นะฮะอะไรอย่างนี้มันก็จะเป็น 2.4 แค่นั้นเองนะครับคันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดดูแล้วสนใจดูแล้วถูกใจจะซื้อสดหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับยังไงก็ลองมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันที่หน้าร้านได้นะครับดีกว่าเราเห็นรถคันนี้แล้วเฮ้ยโอ้โหวันข้างหน้าเราอยากได้เป็นตัว4ขอบ้างหรือว่าเราอยากใช้งานเป็นพวกรถกระบะหัวเดียวเป็นแบบ4ขอแบบนี้นะครับถ้าเกิดเรามาหายากกันเนี่ยโหเสียดายแย่เลยนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ก่อนได้นะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าทราบกันอีกทีหนึ่งไปครับ และในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับ สภาพสวยรถใหม่กริบเลยนะฮะได้ทั้งล้อแม็ก4ล้อนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแปลงหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ใส่เป็นตัวหน้าล็อกโค้ให้กับลูกค้านะครับสำหรับคันนี้ปี 17 นะฮะที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 479,000 บาทนะครับคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังดูคลิปนี้อยู่สนใจนะครับผมมีส่วนลดให้เหลือ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านแล้วก็มาทดลองขับได้ไหมได้นะฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวอ่านจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ